สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ จ้า สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ FC ทั่วโลกเด้อค่ะ มากินข้าวนำแม่ติ๋วจ้า มื้อนี้บ่ได้เห็นแม่ติ๋วกินได้เห็นกับข้าวย่างคางหมูร้อนๆจ้า น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆ ตำซั่วฝีมือลูกสาวพริก 30 เม็ดจ้า ข้าวสวยร้อนๆนะคะ มามามา มากินนำแม่ติ๋วจ้า จ้า บ่นั่นบ่ให้นั่นหลายเบิ่งอาหารแม่ติ๋วมื้อนี้คืออาหารอย่างละอันแค่นั้นเด้อค่ะ แซ่บๆ มื้อเที่ยงนำกันจ้า พี่น้อง มามามา มากินสุผู้สุคนจ้า พี่น้องเมืองนอกเมืองนาอยากนำบ่คะ ให้ดูชัดๆ นี่เห็นไหม นี่ คางหมูย่างเด้อจ้า อบเอาจ้า บ่แม่นย่างดอก อบเอา ลูกสาวอบมาฮ้อนๆจ้า อันนี้ตำบักหุ่งพริกแห้งเด้อค่ะ 30 เม็ดจ้า ลูกสาวตำเอาจ้า น้ำจิ้มนี่ก็ลูกสาวเฮ็ดเอานะจ้า น้ำจิ้ม อันนี้ซีฟู้ดนี่บ่มีขิงเด้อค่ะ มีกระเทียมอย่างเดียวจ้า กระเทียม รากผักชี มะนาวค่ะ ข้าวสวยร้อนๆ มา มา มากิน ไผอยากก็มากิน หลีกทางให้ลูกสาวเขาก่อน ยายติ๋วให้เห็นกับข้าวค่ะ ยั่วๆจ้า ยั่วๆ พี่น้องเมืองนอกเมืองนาก็มากินนำกันจ้า มาค่ะ มาจ้า ยายติ๋วก็จะเฮ็ดบ่ยาวนะคะ รีวิวกับข้าวให้เบิ่งค่ะ อาหารเที่ยง ง่ายๆ สไตล์บ้านๆเฮานะคะ ไผอยากก็มากินนำยายติ๋วจ้า มานะคะ มากินนำกันจ้า แซ่บๆนะคะ จ้า ผักมื้อนี้บ่มีเด้อค่ะ ยังบ่ได้ไปตลาด ตอนนี้ตอนเที่ยงอยู่ ตลาดยังบ่ลงจ้า มีหยังอยู่ในบ้านเฮาเอามาเฮ็ดกินก่อนค่ะ นี่ค่ะ มา มา มากินนำกันแซ่บๆจ้า น้ำจิ้มก็โขลกง่ายๆ ก็บ่ค่อยเผ็ดปานใดดอกค่ะ พริกเบิดพอดีจ้า ส้มตำก็เลยได้ตำพริกแห้งค่ะ พริกสดเอาตำน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้า มาค่ะ มา มากิน มากินนำกัน มาให้เห็นเลยนะคะ กับข้าวยายติ๋วนี่ โต๊ะกินข้าวยายติ๋วนี่ล่ะค่ะ ให้กินนำกัน มา ไปซื้อไข่ลูกแล้วเด้อค่ะ บ่มีจ้า ยายติ๋วอยากกินไข่ลูก ลูกสาวไปซื้อแล้วบ่มี เพิ่นบ่ขายจ้า <laughs> อันนี้บ่ อุ๊ย เห็นนั่น เห็นนั่น เบิ่งอุปกรณ์การตั้งคลิปยายติ๋ว นู่นๆๆ เห็นบ่ นู่นๆๆๆ ให้ดูทั้งหมด <laughs> สองอันสามอันเรียงกันอยู่พุ้นจ้า ยายติ๋วก็ขอแค่ 3 นาทีนะคะ จ้า ขอบคุณทุกเลิฟ ทุกรัก ทุกไลค์ ทุกกำลังใจเข้ามาชมจ้า อาหารเที่ยงยายติ๋ววันนี้เนาะค่ะเนาะ มากินนำกันจ้า มา มาแซ่บๆนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า บ๊ายบาย